น้ำไม่ต้องครับน้ำไม่ต้องต้องใช้ตอนนี้ใช้ผ้าอย่างเดียวครับ
เมื่อเกิดเพลิงไหม้ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ขั้นตอนแรกก็เราก็จะต้องพยายามตัดไฟฟ้าจากชุดชาร์จไฟทันทีนะครับ แล้วเราก็เข้าหาตัวรถจากด้านที่ปลอดภัยที่สุด การคลุมผ้า ให้ดึงเบาๆนะครับเหนือตัวรถ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ลากทำเป็นสองขั้นตอน
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศาค่ะ
ด้วยการดึงห่วงสีที่มุมของผ้าครับขั้นตอนนี้จะใช้ผู้ปฏิบัติงานสองนาย
พันหนึ่งร้อยองศานะครับ
อันนี้เป็นขั้นตอนที่สองทบที่สองคลุมเข้าไปครับ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าขอบผ้าคลุมแนบสนิทกับพื้นแล้วก็เก็บส่วนปลายให้เรียบเพื่อป้องกันออกซิเจนเข้าไปคลุมเข้าไปเพิ่มในเพลิงครับ ขณะนี้เราสามารถโปรยละอองน้ำเข้ากับระบบ เพื่อเติมความชื้นให้กับผ้าคลุมได้ครับ วิธีนี้จะช่วยลดการเกิดควัน
แปดร้อยค่ะ ประมาณแปดร้อย องศาเซลเซียสค่ะ
ตอนนี้เราจะใช้แอโรซอล
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
โดยการวางเข้าไปครับ
ประมาณ แปดร้อยองศาเซลเซียสค่ะ
เปิดใช้งานดึงสลักออก
เมื่อกี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
เปิดใช้งานมันจะทำงานภายใน
ลงมาแปดร้อย กว่าองศาเซลเซียส
สามสี่แปด วินาทีครับ แล้วก็วางเข้าไป ใต้ผ้าคลุมให้ใกล้แบตเตอรี่ที่มากที่สุด จากนั้นเราตรวจสอบให้แน่ใจครับว่าคลุมผ้าสนิทเรียบไปกับพื้นป้องกันไม่ให้เติมออกซิเจนเข้าไป
ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยองศาค่ะจะเห็นเป็นสีเหลืองๆแล้ว
ในกรณีที่เป็นการลุกไหม้ ยานยนต์ไฟฟ้าในที่จอดรถเราจำเป็นที่จะต้องคลุมผ้าลักษณะเดียวกันนี้กับรถที่อยู่ใกล้เคียงด้วย
เมื่อกี้ห้าร้อยตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะฮะ
เมื่อกี้แปด
เพื่อป้องกันการ
อ๋อ
ร้อยค่ะ
ลุกลามของ
แปดร้อย
ตอนนี้เหลือประมาณห้าร้อย
เพลิงครับ
องศาเซลเซียสแล้วค่ะ
โอเคครับ พอใส่ตัว
ครับดูจากในตัวเครื่องวัดนะครับเมื่อกี้จากพันร้อยนะครับตอนนี้เหลือห้าร้อย
ลดอุณหภูมิเข้าไปนะครับ
ประมาณ ห้าร้อย ค่ะ
ห้าร้อยประมาณห้าร้อยครับตอนนี้ยังไม่ได้ cooling นะครับยังไม่ได้ cooling แค่ผ้าคลุมอย่างเดียว ดูจากตัวที่ตัววัดนะครับ ก็ก็ เอ่อหอโน้ตจะ cooling เลยไหม
อ๋อยังครับรอ
อ๋อตอนนี้ใช้แอโรซอลอยู่ใช่ไหม ดูว่าการใช้แอโรซอลที่เขาเขาใส่เข้าไปอ่ะนะครับมันจะทำให้ความ ร้อนลดลงหรือหรือไม่ ตอนนี้เหลือ สามร้อยครับสามร้อยกว่า ก็ก็ก็ ก็พอได้อยู่นะ จากจากจากพันร้อยนะครับเมื่อกี้นะครับแล้วก็กลุ่มมันผมว่านะไอเรื่องการป้องกันกลุ่มควันที่มันเกิดขึ้นก็สามารถทำให้เราเราเอ่อ สบายใจได้อะ ผมว่านะความรู้สึกของผมนะ มันมันคนทำให้คนไม่น่าน่าน่ากลัวมากเท่าไหร่นะครับถ้าไฟไหม้แล้วเกิดกลุ่มควันขึ้นมาและมีไอตัวนี้เข้ามาเนี่ยครับผมว่าน่าจะจะ พอที่จะ แลกความหวาดกลัวของคนอาจจะน้อยลงนะครับ นี่ผมผมพูดโดยโดยความรู้สึกส่วนตัวนะผมไม่ได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือวิชาการของเขาเลยนะผมเอาวิธีที่ที่พวกเราจะช่วยกันดูได้นะครับ ตอนนี้ต่ำกว่าสองร้อยองศาในกรณีคูลิ่งเข้าไป นะครับ ก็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 พอได้อยู่นะครับ
เหลือสองร้อยองศาแล้วนะครับ
ขณะนี้อุณหภูมิลงเหลือ สองร้อยห้าสิบ องศาครับ การสเปรย์น้ำเป็นละออง ก็จะช่วยให้ผ้ามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแนบ กับตัวรถได้มากขึ้นแล้วก็ซีลออกซิเจนได้ดีขึ้นครับ ตอนนี้ลงมา เอ่อเหลือประมาณไม่ถึงร้อยองศานะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าหากเป็นในกรณีของ อี วี จริงๆ เอ่อเราอาจจะต้องคลุมต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่า ตัวแบตเตอรี่จะไม่ลุกติดไฟกลับขึ้นมาใหม่ นะครับ เพราะถ้าหากว่าติดไฟลุกกลับขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย มันจะ มันจะต้องใช้น้ำเยอะมาก